แซ่บพี่น้องแซ่บ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน มื้อนี้บ่าวสาได้ตำบักยมพี่น้อง มามามา แซ่บๆนำบ่าวสาพี่น้อง คำแรกคำแรก พันๆพี่น้อง โอ้ยแซ่บพี่น้อง เห็นบ่ครับพี่น้องครับ นี่ แซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย พันพี่น้อง เข้ากันดีเด้อพี่น้องเด้อ น้ำใส่จักหน่อย แซ่บพี่น้องแซ่บ พี่น้อง ตักใส่นำ มันค่อยนัว ตอนใหญ่ๆ พี่น้อง เดี๋ยว แซ่บหลายพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้กับบ่าวสา อย่าลืมกดติดตามบ่าวสาด้วยนะครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้องครับ มาแซ่บๆ นำบ่าวสาพี่น้อง เนี่ย